ในกรณีที่เราเปลี่ยนแคมมีการ remap ปั่น dyno นะครับแรงม้าและแรงบิดมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมทำไมเมื่อเอาไปลองขับรถเนี่ยมันวิ่งดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับใน EP นี้นะครับพอดีว่า ช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีคลิปนะครับอัพ ลงให้ดูนะครับก็เดี๋ยวกลับมาลงให้ดูบ่อยๆนะครับโอเคนะผมก็สำหรับใน EP นี้นะครับพอดีว่าในช่วงที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็มีการทำรถอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับซึ่งมันก็มีเคสนะครับที่เป็นเคสที่แบบว่าเอารถเข้ามานะครับแล้วก็มาทำการ remap นะครับซึ่งรถ นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนแคมมานะครับก็เป็นรถเดิม standard นะครับแต่ว่าคือเปลี่ยนแคมมา แค่อย่างเดียวนะครับแล้วก็มาให้ผมเนี่ยก็คือ remap เพิ่ม นะครับ ก็เก็บอาการของรถนะครับให้รถเนี่ยมันวิ่งดีขึ้นนะครับซึ่งก่อนที่ผมนะครับจะทำการ remap เนี่ยนะครับก็มีการวัดแรงม้าแรงบิดก่อนนะครับก็ใช้ dyno ในการทดสอบนะครับซึ่งมันก็ออกมาได้อยู่ค่าหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 11.4 นะครับ 11.4 HP นะครับแล้วก็ torque อยู่ที่ประมาณ 8 นิดๆนะครับ 8.5 อะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมซึ่งหลังจากที่ remap นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ แรงม้าและแรงบิดนะครับก็อยู่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับของเดิมนะครับแต่ว่านะครับคุณผู้ชมก็คือรถเนี่ยเมื่อเอาไปลองวิ่งนะครับ ไปลองทดสอบลองดูนะครับผลปรากฏว่านะครับรถเนี่ย มันวิ่งดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอัตราการตอบสนองที่ จากที่มันไม่ค่อยแบบว่าตอบสนองก็คือมันตอบสนองช้านะครับก็ รถก็มีการตอบสนองที่ค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นนะครับ ก็เลย เดี๋ยวมา อธิบายกันนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูกราฟ dyno นะครับที่ผมได้ทำการปั่นไว้นะครับว่าทำไมมันถึงเกิดอาการแบบนี้ได้นะครับคุณผู้ชมบางครั้งนะครับการเปลี่ยนแคมเนี่ย ก็ แรงม้าแรงบิดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นเสมอไปนะครับแต่ว่าอาการรถเนี่ยก็คือมันจะขับดีขึ้น ก็มีนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูเส้นกราฟกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมโอเคตอนนี้ก็คือผมเปิดไว้แล้วนะอยู่ที่หน้าจอคอมของผมนะครับ โอเค นี่นะครับ คุณผู้ชมให้ดูยังไงวะ <laughs> มันถึงจะเห็นแล้วก็เห็นหน้าผมด้วยโอเคนะครับคุณผู้ชมก็แบบว่าก็คือ ถ้าเราดูเส้นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเส้น power ไว้ก่อนนะครับเส้น power จะเป็นสีน้ำเงินเนาะนะครับสีน้ำเงินพุ่งขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นเส้น AF นะครับAF เส้นสีน้ำเงินข้างล่างนี้นะครับจะเป็น AF เฉยๆนะครับโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูเส้นแรกกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมเส้น torque นะครับสีแดงนะครับอันนี้ก็คือ run แรกนะครับ run แรกเนี่ยนะครับ สังเกตเห็นว่านะครับ ผมจะให้ดูอยู่ที่ช่วงประมาณ ที่มันเริ่มติดนะครับติดแบบว่าก็คือเริ่มปั่นนะครับ ก็ นะครับอยู่ที่ช่วง 6,000 รอบนะครับ 6,000 รอบเนี่ย ก็เหมือนกับว่าอารมณ์เราจะเปิดคันเร่งนะครับจะเปิดคันเร่งพอดีนะครับอันนี้คือผม test อยู่ที่เกียร์3นะครับก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเกียร์3นะครับสำหรับเวฟ110นะครับ โอเคนะครับผมก็มาดูที่ 6,000 รอบนะครับ ใน run แรกนะครับก่อนจูนนะครับ ถ้าดูอยู่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า torque นะครับมันจะอยู่แค่ ประมาณ 1.4 เองนะครับใน run แรกนะครับ 1.4 นะครับก็อยู่ที่ แล้วก็มีแรงม้านะครับอยู่ที่ 3.2 นะครับอันนี้ก็คือเส้นแรกนะครับคู่เส้นแรกนะครับน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับ ทีนี้นะครับ หลังที่เรา ปรับจูนนะครับแล้วก็เปลี่ยนแคมเนี่ยนะครับ แรงม้าและแรงบิดนะครับมันเพิ่มขึ้นนะครับมันเพิ่มขึ้นเนาะก็จะอยู่ที่ แรงบิดนะครับที่ช่วง 6,000 รอบเนี่ยนะครับจะพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 4.1 นะครับ 4.1 นิวตันนะครับเส้นข้างบนนะครับแล้วก็แรงม้านะครับแรงม้านะครับจากเดิมนะครับอยู่ที่ 6,000 รอบนะครับ มันมีแค่ 3.2 นะครับ 3.2 HP นะครับแต่ว่าหลังจากที่เราปรับแต่งไปแล้วนะครับปรับจูนนะครับ แรงม้านะครับมันเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 5.2 นะครับซึ่ง ในกรณีอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือช่วงรอบต้นเนี่ยรถมันจะพีคเร็วนะครับจะขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นเร็วเลยแล้วก็ไต่ขึ้นมานะครับเส้นคู่นี้นะครับไต่ขึ้นมาเลย torque ค่อนข้างที่จะพุ่งขึ้นสูงนะครับถ้าดูเทียบจาก run แรกนะครับ run แรกก็คือเส้นสีแดงข้างล่างนะครับ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันจะตีคู่ขนานขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่านะครับ เมื่อช่วง peak สูงสุดนะครับ peak สูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 เดี๋ยวนะ 8,588 RPM นะครับ ซึ่ง torque เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 8 จุด run แรกนะครับเดี๋ยวนะ run แรก อยู่ที่ 11 นะครับแล้วก็ run ที่2เนี่ยจะอยู่ที่ 11.2 นะครับ ค่อนข้างที่จะ ต่างกันน้อยมากๆนะครับหรืออาจจะใกล้เคียงกันเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงที่ รอบปลายนะครับก็คือจาก 8,500 ไปจนถึงรอบตัดเลยนะครับอันนี้ รอบแรกนะครับเรายังไม่ได้ ปรับแต่งปรับ เปิดรอบเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 9,800 นะครับตัด 9,700 9,800 นะครับนี่ 9829 นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่ารอบที่2เนี่ยก็เปิดรอบไปอยู่ที่ 10,000 นะครับ 10,000 นะครับก็รอบแกน X ก็อยู่ที่ 10,000 นะครับสำหรับ เส้นที่2นะครับ อันนี้นะครับ มันก็เป็นเหตุผลว่านะครับทำไมนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนแคมไปแล้วนะครับแรงม้า นะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นแต่ว่ารถทำไมมันเดินดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะครับก็คือ ช่วงนะครับช่วงของกำลังนะครับแล้วก็ แรงม้านะครับ แรงม้าแรงบิดเนาะมันจะย้ายช่วงมานะครับมันจะย้ายช่วงมารอบต่ำกว่าเดิมนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับแบบว่าลักษณะของแคมด้วยนะครับคุณผู้ชมเนาะ นะครับก็คือการที่ รถมันวิ่งดีขึ้นเนี่ยนะครับก็เพราะว่า จากที่มันนะครับเคยไปติดนะครับอยู่ในรอบแบบช่วง ปลายๆอย่างนี้นะครับพอเราปรับแต่งแก้ไขแล้วเนี่ยนะครับย่านกำลังแรงม้าแรงบิดอะไรเนี่ยนะครับมันจะย้ายนะครับย้ายมาอีกย่านหนึ่งนะครับย้ายมาย่านต่ำกว่าเดิมนะครับมันก็เลยทำให้ เรารู้สึกเนี่ยนะครับว่ารถเนี่ยมันมีกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จริงๆมันก็มีกำลังเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมก็คือมันติดตั้งแต่ช่วงรอบต้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับของการปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งแคมนะครับแล้วก็รีแมปนะครับไม่จำเป็นจะต้องให้แรงม้าแรงบิดมันเพิ่มขึ้น เสมอไปนะครับแต่ก็คือเราแค่ย้ายย่านให้มันเฉยๆนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมว่า สำหรับใครที่ ยังไม่เข้าใจนะครับว่า ทำไม เปลี่ยนแคมแล้วแรงม้าแรงบิดมันไม่เพิ่มขึ้นแล้วทำไมรถมันถึงแรงนะครับประมาณนี้นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้แรงนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าก็คือมันมีกำลังเพิ่ม ในรอบต่ำเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นนะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่องNuT EATo ด้วยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปให้บ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่เราห่างหายกันไปนะครับสำหรับช่องNuT EATo นะครับโอเคนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม let's go bye.